หน้าตรงรูตรงรูตรงตรง เออ
ค่ะ
เอาสวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้
แน่นไปไหมคะ
กำลังจะสอนนักเรียนช่างตัดทรงนักเรียนนะ หรือว่าทรงทหารสาวขาวขาวสามด้าน ได้รับเกียรติจากนายแบบคุณลุงนะ ช่างฟิวส์ สมุทรปราการนะ ตัดทรงนักเรียนทรงที่สามนะ เอาทีนี้เจอสภาพผมอะไร เส้นเล็ก จะโศก มาดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆ เอาหมุนเลยครับหมุนค่อยๆหมุนค่อยๆเดินไป นะครับ ตัดเลยครับหยอดน้ำมันด้วยนะ
อยากเหรอ
มาดูวิธีการตัดครับ ขวัญอยู่ไหน
คอนอยู่นี่
เอาลุยเลยค่ะลุยเลย เออ อ่ะลุยเลย ตัดด้วยความมั่นใจ
นะคะ
นั่นแหละดีเอาแม่นๆนะมือนิ่งๆ แม่นๆแม่นๆมือนิ่งๆด้วย นั่นแหละ ตัดไป ใช้มุมไปด้านไหนคะ มุมด้านไหน มุมด้านขวาใช่ไหม ยกมุมด้านซ้ายไปแล้วก็ตรงนี้ก็ไถ ไหนๆก็อยู่ฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ไถเก็บรายละเอียดไปดีเดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ตามมาดูใกล้ๆค่ะ ใช่ไหมไถ slope ขึ้นไปยังได้เลยฟันศูนย์เนี่ยเห็นไหมเนี่ย slope ขึ้นไปได้เลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงๆเลี้ยวขวาเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ไป ตัดไป เอาแม่นๆนะมือนิ่งๆอืม อืมชะโงกดูดิซ้ายขวาเท่ากันไหม ชะโงกดู ข้างไหนไม่เท่า ข้างนี้ต้องสไลด์ขึ้นไปหน่อยใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เชิดฟันขึ้นไปเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เผยๆใช่ไหม ใช่ไหมเผยๆขึ้นไปเลยเนี่ย
ใช่
ฟันศูนย์แต่เชิดเชิดไฟ เราไม่ใช่ไถฟันชิดนะเป็นเชิดเชิดไป นั่นแหละเอาแม่นๆ อืม พอ ทีทำไงต่อ
ใช้หวีค่ะ
เออใช่ไหม ใช้หวีเก็บรายละเอียดเลยทางนู้นจ้ะ อืม อืมตัดสินใจเลย เรียนมันย้ำๆซ้ำๆเลยเนี่ยเดิมๆสี่ทรงดูดิมันจะจำได้ไหม เราต้องเอาชนะหัวสมองเราให้ได้อะ สิ่งที่อยากจำมันกลับลืม ไอ้สิ่งที่อยากลืมมันกลับจำ นั่นแหละ ตัดให้มันสวยมันเนียบมาเลย นั่นแหละ นั่นแหละ อย่าขึ้นสูงนะจุดเถิกลึกนะตรงนั้นนะระวัง นั่นแหละดี นะ เอาเลยแถวสามสี่ ลุยเลย อืม นั่นแหละ ดี อืมข้างหน้ายาวๆหน่อยนะ ข้างหน้าต้องยาวข้างหน้าต้องยาวประมาณสักสองเซนนะ ระมัดระวังยกสูงๆหน่อย เพราะว่าคนแก่อายุมากสั้นมากก็เดี๋ยวจะเป็นหัวโลนไปอีก นั่นแหละ นะ ผมมันล้มอ่ะนั่นแหละเอา เธอตัดไม่เข้าทำไง
ย้อนเหรอ
เอา ตักให้มันเข้าไปอยู่ในหวีแล้วค่อยไถใช่ไหมคะเนี่ย เนี่ยเอาใหม่ใช่ไหมเนี่ย ตักให้เข้าอยู่ในหวีแล้วไถเนี่ยเนี่ย ค่อยๆกระดึบกระดึบไปเนี่ยใช่ไหมเนี่ย กระดึบกระดึบไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออไป อืมนั่นแหละ นั่นแหละอ่ะตัดแนวนอนแล้วก็ตัดแนวอะไร แนวขวางมาเลยยกหวีขึ้น นั่นแหละ นั่นแหละลอยๆปาดเอาเลย ดี ไปเลย ตัดสินใจเลย นั่นแหละ เอาออกอีกมันยาวไป สั้นลงไปนิดนึง ช้อนหวีขึ้นเอาหวีตักขึ้น จับหวีให้มันถูก เอาเธอนั่งรอก่อนนั่งรอก่อน ยาวอยู่ เห็นไหมเนี่ยไถ ใช่ไหมเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้ ยาวมากก็ไม่สวย ไง เอาทำเอง นั่นแหละ ไป นั่นแหละ นั่นแหละพอแล้วกำลังสวย มาไล่มาเลยแถวที่สามสี่อ่ะ
ตรงนี้เราต้องไอ้นี่ไหม
ตัดสินใจเลย ผมไม่บอกแล้วพี่เราเอง มั่นใจหน่อยจำให้มันได้ หวีก็ให้ใช้รองฟันก็ให้ใช้ อืม อืม ต้องแข็งหวีอ่ะ อ่อนปกเปียกไม่ได้ อืมงานหวีมันสวยกว่าเนี้ยบกว่าใช่ไหมฟิว
ค่ะ
ไม่ได้ยิน
ค่ะ
เออ สวยไหมเธอว่า
ค่ะ
เอาไปต่อเลยตัดสินใจเลย เอา นั่นแหละดี จวดจวดจวดมาเลย มาถ่ายมาถ่ายมา ถ่ายมาเรื่อย นั่นแหละ นั่นแหละตัดสินใจเลยจะทำยังไงก็ทำ อืม นั่นแหละทำ ดี แนบหัวมาเลยแถวที่สามอ่ะ โดยใช้อะไรโดยใช้ศีรษะลูกค้า ค้ำหวีมาเลย หรือใช้หวีค้ำหัวมาเลยนะนั่นแหละ ดี นั่นแหละ อืมตรงนี้มันดูยาวอยู่ใช่ไหมเนี่ยนิดนึง จะยกขึ้นนิดนึง นั่นแหละดี ยกลอยๆนั่นแหละ อืม อืม ตัดแนวขวางด้วย ยกลอยๆ นั่นแหละ เธอขวางเธอขวางมาหมดเลยยังได้เลยขวางมาเลยเนี่ยขวางตะเลิดตะเลยมาเลยเนี่ยเห็นใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม ลองฟันไม่ต้องใช้ก็ได้หัวเนี่ย ใช้หวีเร็วกว่าด้วยมัวแต่ไป เปลี่ยนรองฟันน่ะ เราใช้หวีสไลด์แป๊บเดียวรองฟันยังไม่ได้สวมเลยเสร็จแล้ว ถ้าเราแม่นหวีสักอย่าง นั่นแหละไถไล่มา ใช้สายตาดูว่ามันหมดหรือยัง ถ้ายังไม่หมดก็ไถไปว่าจะมันจะหมดนะ ไถแล้วเดินหน้าเลยไม่ต้องสะบัดแรงไม่ต้องสะบัดไกล เธอตักไถ ปั๊บไถเงี้ย ไถเงี้ยของเธอเล่นตักไถปื้บแล้วเธอสะบัดไปนู่นน่ะมหาชัยน่ะมัน เสียเวลามันไกลไป เออล่ะ ง้างหวีกลับด้วยเล็กน้อย อืม เนี่ย อืมเดี๋ยวทำเวลาด้วยแดดไล่แล้วเนี่ย อืม อืม เดี๋ยวไถเลย เอาพอแล้วสวยแล้วข้างล่างลุยเลย ลุยเลยจวดจวดเลย ไถ อืม เอาแปรงมาแปรงมาทีนี้ วางหวีวางหวีหมดหน้าที่แล้วหวีอ่ะ อืม ไปถ่ายเลยเร็วๆ ถ่ายเลยเร็ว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  ไม่ต้องคิดอะไรเลยถ่ายเลยปื๊ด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 เลยเร็ว ถ่ายเร็วทำเวลา เอาเร็ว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  เร็ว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  เร็ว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  เร็ว ไปมา เขา เขาลูกตัดผมทรงอะไร ลูกตัดผมทรงอะไร
เนียนเลย
ทรงนี้ไหม
ไม่เนียนเลย
ฮะ เอาแบบนี้นะ เดี๋ยวขอให้นักเรียนมาตัดตรงนี้เรียนเรียนอยู่ เดี๋ยวไปทางโน้นได้พี่ผู้ชายนั่งมาอีกสองคนนะไปได้เลยนะ ไปเลยไปเลยจะได้ไวกัน นั่งรอขอนั่งรอ เอาเสร็จยังฮะ
ใช่ค่ะ
ตรวจ ดูเลยท้อยๆเนี่ย ตรวจมีขนอ่อนไหม ตรวจ ตรวจเลย มาเวลาดีอยู่ ถ้าไม่เร่งก็ไม่ได้เวลา ดำๆอยู่ไหมเนี่ย ถ่ายขยี้ ใช่ไหม ตรงไหนไม่สวยก็แต่งเลย อืม
คุณนะคะ
อืม แต่งเลยตรงไหนไม่สวย พี่อย่าขยับแรงขยับเบาๆนุ่มๆเราไม่ใช่ นักมวยนะพี่ เราเป็นยูทูบเบอร์ ทำนุ่มๆค่อยๆเคลื่อน ดูนุ่มๆนั่นแหละ ตรงนี้ยังดำอยู่นะฟิว มาใหม่ ตัวนี้ เห็นไหมเนี่ย มันดำทำมืออยู่นั่นน่ะ นั่นแหละ ข้างหน้าจิกดิไม่ได้จิกเลย ลองชวนดิคิ้วอ่ะลกๆอย่างเงี้ยชวนดิเรายังไง
คุณน้าตัดคิ้วด้วยไหมคะ
ซอยคิ้วซอยคิ้วหน่อย
ซอยคิ้ว
ถ่ายซูมไปใกล้ๆพี่มองไม่เห็นเออซูมไปอย่างงี้ ดูว่าเขาวางปัตเตอร์เลียนยังไงหยิกยังไง อ่ะเร็ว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 
เอาสั้นไหมคะ ช่วงคิ้วที่ยาว
เนี่ยเส้นเดียวเหลือไว้ทำไมฟิวเนี่ย ถ่ายทิ้ง มาดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆ แต่ใจลอยพี่ตากล้อง
มันไม่ใช่เส้น มันเป็นผมที่มันตัดแล้ว มันอยู่ตรงแมส
เอาตัดไปเร็วๆ แล้วแล้วนี่เขาเรียกอะไรเนี่ย ไปตัดไปตัดไป ไปไปดูข้างหน้าหน่อย เดี๋ยวนั่งรอก่อน
คุณน้าหลับตาไว้นะคะ
มาพอแล้ว พอลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับ